สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ วันนี้แม่แจ็คมากินส้มตำนอกจากกินส้มตำค่ะทุกคนวันนี้แม่แจ็คตำใส่มาม่า ตำเส้นมาม่า ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน มาจ้ามากินส้มตำด้วยกัน ไม่รู้จะกินอะไรเนาะทุกคนง่ายๆส้มตำนี่แหละ อยากกินอะไรเผ็ดๆเปรี้ยวๆอีกแล้ว นี่ นี่ นี่ทุกคนดูนี่ก่อน อร่อย นี่ อืม อืม มีกระถินมาขึ้น อืม อันนี้มีกระถินด้วย อร่อยตำเองทำเองกินเองอร่อย อืม ปลาร้ามาจากบ้านอร่อยมากทุกคน ซื้อมาจากสุรินทร์ เผ็ด อืม ไม่กล้าเคี้ยวข้างเลย อื้อหือ ทำเลยอย่าง แซ่บมากทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ารับชม ที่เข้ามารับชมเนาะ เข้ามาให้กำลังใจแม่แจ็คน้องแองจี้ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ดีค่ะ บ๊ายบาย แซ่บมาก ทำเองกินเองอร่อย